เดี๋ยวเราไปครั้งสู่ช่อง TPGM Channel นะครับ วันนี้แอดแบงค์กลับมาอยู่กับ romc romc เช่นเคยลิ้นพันกันช่างแม่งเหอะ <laughs> ก็จากล่าสุดที่ทำคลิปออกไปนะครับว่าเลเวลเก้าสิบเก้าฟาร์มที่ไหนดีหลายคนบอกว่าพี่ คอมเมนต์นี้คอมเมนต์คอมเมนต์ขึ้นมา อย่าลืมไปดูที่เอ่อ map ซันเบดด้วยนะครับเขาบอกให้ไปดูที่เมืองซันเบดหน่อยว่ามันน่าฟาร์มไหมนะครับแต่ปกติแล้วเมืองซันเบดอะเลเวลมันจะน้อยนะครับมันมันชื่อซันเบดจริงปะวะ เดี๋ยวไปดูให้นะครับ ตอนนี้แอดแบงค์เลเวลเก้าสิบเก้าเหมือนเดิมนะครับ จะปิดโซ่ให้นะครับ แล้วก็จะใส่ของเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเอานี่ออกให้ด้วย นี่นะครับเอาออกให้นะครับ มันจะได้ไม่ต้องคูณ อี พี เนาะ เมืองซันเบดเนี่ยมันจะอยู่ที่ แบบไหนวะ อ่ะอันอันโนใช่ไหมอันโนเลียมใช่ไหม อันโนเลมนะครับ แล้วก็เอ่อ Sunset Beach ตรงนี้นะครับ ที่จะไปตี แพนด้าโพริง นะครับแพนด้าโพริงไปเดี๋ยวจะไปเร็วๆเลยแล้วกันนะเดี๋ยวตีให้ทุกตัวเลยนะครับเดี๋ยวตีให้ทุกตัวเลย เอามานะครับตอนนี้เราอยู่กับ map Sunset Beach นะครับก็จะมีมอนสเตอร์อยู่สามตัวให้เราตีนะครับผมเก็บตกให้แล้วนะครับตัว Panda Poling ที่ไปตีเลยเลเวลหนึ่งร้อยสิบแปดได้ base EXP สามสองหกเจ็ดนะครับแล้วก็ได้ base job เนี่ยหนึ่งเจ็ดศูนย์สองก็ถือว่าได้ EXP เยอะพอสมควรเลยนะนะครับถ้าใครอยากฟาร์มนะครับในตัว Panda Poling เนาะแต่มันเลเวลน้อยไปหน่อยนะผมว่าอีกตัวหนึ่งก็คือตัวเอ่อ Demon Print ใช่ไหมไอตัวกระดาษนะครับไอตัว Demon Print The Ghost อะไรสักอย่างผมจำชื่อเต็มมันไม่ได้นะครับเลเวลหนึ่งร้อยสิบหกนะครับได้ base EXP สามศูนย์หกศูนย์นะครับได้ EXP สามพันเนาะได้ job หนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่นะครับถือว่าได้ job น้อยนะครับถือว่าได้ job น้อยแล้วก็ตัวสุดท้ายเลยนะครับที่เลเวลหนึ่งหนึ่งสี่ตัว Lantern Fisherman ก็จะได้ base EXP นะครับหนึ่งเก้าหกหนึ่งแล้วก็ได้ base job หนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับก็ประมาณนี้สำหรับ map Sunset Beach นะครับ คือผู้เล่นใหม่นะครับที่มาเล่น หลายคนบอกว่ามันเล่นยากไหม romc ก็ถามว่าไม่ได้เล่นยากเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าอย่างที่ว่าเนาะมันจะมีเส้นแบ่งระหว่างคนเติมเยอะคนเติมเยอะคนเติมน้อยอยู่นะครับก็สู้ๆแล้วกันนะครับสู้ๆแล้วกันขนาดผมเติมแพ็ครายเดือนผมยัง สู้ไม่ค่อยไหวเลยครับก็สู้ๆนะครับแบบตามนี้แล้วก็ตอนเนี้ยที่มีปัญหาอะไรก็คือไอตัวกิจกรรมของแอดแบงค์เลยกิจกรรมการเป็นฮีโร่เนี่ยลำดับที่เท่าไหร่เนี่ย คือกูไม่ไหวว่ะคืออ่าถ้าถ้าผู้พัฒนาดูอยู่ก็ฝากหน่อยนะคือมึงจะทำอีเวนต์เนี่ยอะไรสักอย่างนึงอะมึงทำให้มันแบบง่ายๆหน่อยได้ไหมอีเวนต์อะ บางคนเขาไม่มีเพื่อนเล่นเขาไม่มีอะไรเล่นมันยากเว้ยมันยากไปอะไออีเวนต์ใน map Underground อะ เออไอ้เหี้ยโคตรยากเลยเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแปดไอสัตว์ใครจะไปทำได้กูต้องไลฟ์นะเนี่ยเออกูต้องไลฟ์นะเนี่ยไม่งั้นไม่มีคนช่วยกูทำแน่ๆนะครับเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับแบบนี้ Sunset Beach Under เอ่อ Sunset Beach บ้าเลย จะพูดว่า Sunset Beach Underground นะ ไปแล้ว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 นะครับ ชาว romc มือใหม่ก็สู้ๆแล้วกันทุกคน